ยังอยู่ที่ตลาดเพชรอารีตามเดิมครับ ที่เห็นนี่ก็คือร้านส้มตำของลุงน้อยนะฮะ ร้านนี้ขึ้นชื่อขายดีขายดี ดูมีอะไรมั่งของใช้ของกินเขาโอ้เยอะแยะเลยครับ มีแตงช้างมี ทุกอย่างครับที่ใช้กับส้มตำมีทั้งยำขนมจีนมีอะไรเยอะแยะไปหมด
หมอปลาถามได้ครับ
โน่นเจ้าของร้านนั่งไปทำก็กำลังตำอยู่นั่นนะ อันนี้ก็นั่งอยู่นี่ก็เจ้าของร้านอีกคนหนึ่ง <laughs> เห็นไหม ทำน่ากินมากครับร้านนี้ สารพัด ลุงน้อยแซ่บเวอร์ครับ ตำป่าตอกแตกหอยตำไทยทะเลตำป่าตอกแตกทะเลตำป่ารวมมิตรตำกุ้งสดปูสดปลาร้าตำกุ้งสดไทยตำไทยทะเล ตำไทยใส่ปูตำปูตำปูปลาร้าครับเยอะแยะครับ ตำปูไข่เค็มตำซั่วตำถั่วตำแตงตำมะม่วงตำสะท้อนตำหอยแครงมีหมดเลยครับ นี่คือร้านลุงน้อยฮะ ขายมานานแล้วที่ตลาดเพชรอารี คนยังเดินนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวมาดูร้านกระเพาะปลานะฮะ กระเพาะปลาเยาวราช ลูกค้ากำลังเข้า
เราเยอะไหม
ดูกำลังขายของของแท้นะครับกระเพาะปลาของแท้จากเยาวราชนะครับ สูตรเต็มๆจากเยาวราช
ครับผม
ดูผู้ช่วย ทั้งผู้ช่วยทั้งเท่าแก่ก็อยู่ขายอยู่ด้วยกันนี่นะครับดูมีอะไรบ้างมี
ก็มียอดมะพร้าวครับมียอดมะพร้าวแล้วก็มีหน่อไม้นะครับหรือว่ากระเพาะปลาอย่างเดียว หรือว่ากระเพาะเป็นรวม ยอดมะพร้าวหน่อไม้รวม พิเศษ
ครับ
ครับผม มีหลายสาขาครับ
มีกี่สาขาครับทั้งหมดประมาณ
อ่า โอ้เยอะ ญาติเป็นญาติกันทั้งนั้นเลย
ทั่วกรุงเทพ
อยู่โดตัสโดตัสโฮมโปรบิ๊กซี แต่มีผมนี่แหละมีผมนี่แหละแต่ว่าจะออกตลาดนัดจะเก็บเงินสด
อ๋อเหรอครับเหรอครับ ดูหน้าตานะขอแม่นะครับ อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าอันนี้อ่าจะเป็นยอดมะพร้าวก็ห้าสิบบาท ถ้าเป็นหน่อไม้ก็ห้าไอ้สี่สิบห้าบาท
ดูเครื่องปรุง
ถ้าเป็นในห้างก็อีกราคาหนึ่ง
นี่ครับราคาอยู่นี่ นี่ครับ โอเคนะครับเครื่องปรุงเครื่องอะไรเขา ทำดีสะอาดสะอ้านครับของแท้จากเยาวราชครับมาอยู่ที่ตลาดเพชรอารีแพร่กษาคลองเก้าจังหวัดสมุทรปราการครับผม